เพื่อนน้องๆนักเรียนทุกคน ต่อไปจะเป็นการแสดงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา จะมานำเสนอบทละครเรื่องพระอภัยมณีตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ กล่าวถึงพระอภัยมณีอยู่กับนางผีเสื้อจนมีบุตรชาย หน้าตาเหมือนพระบิดาแต่ดวงตาดังสุริยฉาย มีกำลังดั่งพระยาคชาพาย มีเขี้ยวคล้ายชนนีมีศักดา พระบิดามีความรักใคร่เลี้ยงดูมาจนอายุได้แปดปี จึงให้ชื่อว่าสินสมุทรสอนสอนวิชาเป่าปี่และเพลงอาวุธให้จนชำนาญ
พี่ไผ่จ๋าเมื่อยไหมจ๊ะ
เมื่อยจ้ะ
เดี๋ยวน้องนวดให้นะ
จ้ะ เฮ้ยสบายจัง ไปหาเรื่อย
จ้าเอ๊ะว่าแต่สิงสมุทรลูกเราไปไหนเนี่ย
คงเล่นอยู่แถวนี้แหละจ้ะ
สิงสมุทรลูกแม่ สิงสมุทรอยู่ไหนลูก สิงสมุทรลูกแม่ สิงสมุทร
หนูอยู่นี่จ้ะแม่ มีอะไรเหรอจ๊ะแม่
เปล่าหรอกจ้ะลูก ลูกไปเล่นที่ไหนมา
หนูไม่ได้ไปเล่นคนที่ไหนหรอกจ้ะแม่ หนูเล่นอยู่แถวนี้แหละ ว่าแต่แม่มีอะไรเหรอจ๊ะ
แม่จะถามลูกว่าลูกหิวผลไม้ไหม
หิวสิจ๊ะแม่ หิวมากเลยอะ
เอางี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแม่จะออกไปหาผลไม้ให้ โอเคปะ
ก็โอนะ
พี่ไผ่จ๋า น้องฝากดูแลลูกด้วยนะ เดี๋ยวน้องจะออกไปหาผลไม้มาให้กิน
ได้เลยจ้ะ
อยู่กับพ่ออย่าดื้อนะลูก แล้วแม่จะรีบกลับมานะ
จะแม่รีบไปรีบกลับนะจ๊ะ
ลูก พ่อจะพักผ่อนลูก ไปเล่นอยู่แถวนี้ก่อนนะจ๊ะ
จ้ะพ่อ ไม่เห็นมีอะไรเล่นเลยเดิมๆอ่ะ วินี่อะไรอ่ะ เออ หุยอะไรอ่ะเต็มไปหมดเลยนี่เราไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยเราไม่เคยออกมาเลย แม่ไม่เคยบอกเราเลยนะเนี่ยว่าข้างนอกมีอะไรมั้งเนี่ยโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยดูสิ ต้องเคยเห็นหรือเปล่าเนี่ย หุย ตัวอะไรอ่ะเราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ นี่นี่ต้องแอบดูซะแล้วล่ะ แม่ ตัวอะไรวะ แม่เอ๋ โหเต็มไปหมดเลย เยอะแยะอะ อุ๊ย อ๋อ มีอย่างนี้ด้วย อ๋อ ตาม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 ไปจับ นี่จะหนีไปแล้วอะเราต้องจับให้พ่อเราดูแล้วแหละ โอ๊ย จับได้แล้ว จับได้แล้วเอาอีกตัวดีกว่า จับไม่ได้เนี่ยได้ตัวเดียวเองอะ เอาไปให้พ่อเราดูดีกว่าพ่อเราคงไม่เคยเห็นแน่เลยอะ เสด็จพ่อ พ่อมาดูอะไรนี่ ถ้ามีอะไรมาให้ดู มาดูเลยนี่สิ พ่อท่านเคยเห็นหรือเปล่านี่คือตัวอะไร
นี่คือเงือกลูก
เหรอ
แล้วลูกไปได้มาได้ยังไงเนี่ย
ลูกออกไปเล่นข้างนอกมาลูกไม่เคยเห็นลูกเลยจับให้พ่อดู
ลูก แล้วลูกออกไปได้ยังไง
ลูกเล่นอยู่แถวๆในถ้ำอ่ะลูกดันหินตรงนั้นออกไปเลยออกไปได้
ข้าขอร้องเถิด ปล่อยข้าไป ข้าจะช่วยเหลือท่านทุกอย่างตามที่ท่านต้องการ ว่าแต่ท่านเป็นมนุษย์ เหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ได้
เราถูกนางยักษ์จับตัวมา เราอยากกลับบ้านเมืองเหลือเกินเราคิดถึงบิดามารดาและน้องชายของข้า ข้าอยากกลับบ้านเมือง
ข้าจะพาท่านหนีไป ลำพังตัวข้าอาจจะพาท่านไปได้ไม่ไกล ข้ามีลูกกับเมียของข้าอาจจะพาท่านหนีไปได้
ถ้างั้นข้าพร้อมเมื่อไหร่ข้าจะให้ลูกศิษย์ของข้าไปตามเจ้า ลูกศิษย์สมุทร ลูกไปเอาเขามาจากที่ไหนก็เอาเขาไปไว้ที่นั่น
ได้จ้ะพ่อ ไป
แล้วก็อย่าลืมติดกับถ้ำให้ดีล่ะ
จ้ะ อ๋อ หาอะไรกินแถวนี้ไม่ได้เลยอะ มีตัวอะไรให้กินมั้ง โอ๊ยเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย ตรงโน้นมีไหม อ้าวเจอแล้วแกต้องเสร็จฉันแน่ละ มาเลยกระต่ายใช่ไหม ไอ้ยะ ตัวนึง ต้องสองตัวนี้นะ ตาย ตายซะ อ่ะ อืมหนีได้ใช่ไหมแค่ฉันแกไม่รอดแน่ โอ๊ยอิ่มจัง หาผลไม้กลับมาให้ลูกศิษย์สมุทรพี่อภัยดีกว่า อ้าว
พี่ไพจ๋า น้องกลับมาแล้วจ้า พี่ไพ ลูกไปไหนละจ๊ะ
ลูกคงเล่นดื้ออยู่แถวนี้ละจ้า
สิงสมุทรลูกแม่ แม่เอาผลไม้มาให้แล้วลูก
เจ้าแม่มาแล้วจ้า
ไหนลูกไม่เห็นมีเลย
อยู่นี่
มองไม่เห็นเนี่ยขอโทษลูก
ไหนมีอะไรให้กินบ้างอ่ะ
นี่มีแต่ของที่ลูกชอบนะ
อุ้ยพิซซ่าให้กินบ้าง
อ่านี่ของพี่ไพ
ขอบคุณจ้า
อิ่มหรือยังลูก
อิ่มแล้วจ้ะแม่
พี่ไพนี่ก็ค่ำแล้วเนาะน้องว่าเรานอนกันดีกว่า
ฝ่ายนางผีเสื้อเมื่อจะพรากจากลูกผัว ได้นิมิตฝันว่าเทวดาที่อยู่เกาะนั้นมาทำลายถ้ำแล้วเอาพระเนินทุบตนจนแทบถึงชีวิต จากนั้นได้ควักเอาดวงตาไปด้วย เมื่อนางตื่นขึ้นจึงเล่าความฝันให้พระอภัยฟัง พระอภัยฟัง แล้วขอให้ทำนายฝันให้ด้วย
พี่ไพจ๋าพี่ไพ
า
น้องฝันร้าย น้องฝันว่ามีคนมาควักดวงใจและดวงตาทั้งสองข้างของน้องไป มันคงจะเป็นฝันร้ายแน่เลย อย่างนี้น้องต้องให้หมอรักฟันให้ซะแล้ว
ไม่ต้องถึงหมอรักหรอกจ้ะพี่ก็ฟันเป็น
อุ๊ยจริงเหรอพี่พาย
จริงสิ อ๋อพี่รู้แล้วล่ะ เจ้าต้องไปจำศีลที่เขานู่นไกลโพ้นเป็นเวลาเจ็ดวัน งดกินเนื้อสัตว์กินแต่ผลไม้และผักเท่านั้น
จ้าพี่พาย
นี่ก็ใกล้จะรุ่งเช้าแล้วเจ้าก็เตรียมตัวออกไปเถิด
ได้จ้ะ สิงสมุทรลูก สิงสมุทรตื่นได้แล้ว
จ้าแม่มีอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวแม่จะไปจำศีลเป็นเวลาเจ็ดวันที่เขาไกลนู้นนะลูก ลูกอยู่กับพ่อลูกอย่าดื้ออย่าซนนะเข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะแม่
พี่พายน้องฝากดูแลลูกด้วยนะ แล้วแล้วน้องจะรีบกลับมา
ได้จ้ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
งั้นน้องไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
แม่ไปก่อนนะลูก
จ้ะแม่
ลูกสิงห์สมุทรนี่ก็ได้เวลาดีของเราแล้วเจ้าจงไปตามเงือกมาเถิด
จ้ะพ่อ มาแล้วจ้ะพ่อ
เจ้าเงือกนี่ก็ได้เวลาดีของเราแล้วเราจงไปกันเถิด
งั้นเราไปกันเลย
และแล้วนางเงือกก็ได้พาพระอภัยและสิงห์สมุทรหนีออกจากถ้ำ ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรอดปลาอดนอนได้สามวันก็อ่อนกำลังจวนเจียนถึงชีวิต เมื่อครบกำหนดแล้วก็หาผลไม้มากิน แล้วกลับมายังถ้ำเห็นประตูถ้ำคูหาเปิดอยู่ เข้าไปดูในถ้ำ ไม่พบใครก็ตกใจ แลดูปี่ที่เป่าก็หายไปด้วย ก็รู้ว่าพากันหนีนางไปแล้ว มีความเสียใจที่ทั้งลูกและผัวหนีจากไป แล้วก็เกิดความโกรธออกติดตามหา
พี่ไผ่จ๋า น้องกลับมาแล้วจ้า พี่ไผ่ลูกศิษย์สมุทรอยู่ไหน พี่ไผ่ลูกศิษย์สมุทรอยู่ไหน เอ๊ะเรียกทำไมยังไม่ออกมาอีกนะ อ่ะแล้วประตูถ้ำเปิดได้ไงเนี่ย สงสัยต้องหนีแน่เลย พี่ไผ่ลูกศิษย์สมุทรอยู่ไหน พี่ไผ่ อย่างนี้เราต้องไปตามหาซะแล้ว
พี่อภัยลูกศิษย์สมุทรอยู่ไหนออกมาหาแม่แล้วพี่อภัยลูกศิษย์สมุทร ไปไหนกันเนี่ย โอ๊ยเอ้ยโอ๊ยว่าผีน้ำผีปลาอยู่ไหนออกมาหาสิ มากันสักที พวกแกเห็นไหม เห็นอะไร ไม่ใช่เธอ ถ้าถามว่าเห็นผัวข้าไหมเออที่สูงประมาณนี้นะหล่อๆเห็นไหม ไปทางไหน อ่ะ ทางไหน อีที่ไม่ถ้าไม่แกไม่บอกถูกข้าจะฆ่าแกทีเนี้ยบอกไหม อย่าอยู่เลย
ข้าเป็นฤาษี อยู่เกาะนี้มานานสองพันปี มีลูกศิษย์ลูกหาจากบรรดาพ่อค้าเรือแตก เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมีเรือมารับไปสักทีนะ
อยากกลับด้วยกันเลยครับ
เอ๊ะเสียงอะไรนี่พวกเจ้าไปดูหน่อยสิ
สงสัยจะมีคนมาปิดบารมีท่านฤาษีแน่เลย
ไหนขอข้าไปดูหน่อยสิ
พี่อภัยลูกศิษย์สมุทรอยู่เดี๋ยวนี้นะกลับมาหาน้อง อยู่เดี๋ยวนี้ นางเงือกข้าออกมานี่นะ แกใช่ไหมเป็นคนพาผัวลูกผัวฉันไป ฉันไม่ปล่อยแกตายกันทั้งคู่เถอะ เอ๊ะตา ไปไหนเนี่ย พี่อภัย อยู่ไหน
พวกเจ้าหนีอะไรกันมาหรือเห็นตึกเห็นแตกตื่นเชียวเนี่ย
ข้าหนียักษ์มา แล้วท่านหล่ะรู้จักนางยักษ์ไหม
รู้ว่านางล้านางยักษ์มันมีพิษร้ายกาจมาก
เพียพาย เพียพายรู้สึกสมุน
เรียกเจ้าถูกแล้ว
อะไรนี่โยที โอ๊ยแม่เจ็บหู ไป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 
เจ้าเป็นยักษ์เขาเป็นมนุษย์ยักษ์กับมนุษย์อยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกเชื่อข้าเถอะ
อยู่ได้ก็ฉันแล้วเขาอะได้
ไม่ได้
ไปเรียกเขามากับฉัน
ก็ไม่ได้ ให้เจ้าออกมาทำไมเนี่ย
นี่เจ้ากลับไปเถอะเราเป็นมนุษย์เจ้าเป็นยักษ์เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
ได้สิคะพี่อภัย พี่อภัยกลับมาหาน้องเถอะน้องรักพี่ น้องถ้าพี่กลับมาหาน้องน้องจะสอบมนต์วิเศษ รู้สึกสมุทรจ๋า แม่อยากกอดเต้า มาหาแม่เถอะนะ
ผีเสื้อนางสังวรด้วยอ่อนหวาน ไม่โปรดปรานอนุกูลเลยทูลหัว ถ้าทิ้งไว้ในน้องจะครองตัว ทั้งจากบัวจากบุตรสุดอาลัย มิคอยอู่สู้ตายวายชีวิต ไม่เห็นจิตน้องรักจะตักสาย เชิญพระองค์ลงมาชลาลัย เมียจะให้มนเวทวิเศษครัน แล้วร้องเรียกลูกยา มาด้วยพ่อ แม่จะขออำลาเจ้าอาสา อย่าสงสัยใจจริงทุกสิ่งอัน ไม่รำพันพูดลวงเจ้าดวงใจ
สีสมุทรลูกแม่อยากกอดเจ้ามาหาแม่เถอะนะลูกนะ
ไม่
มาเถอะ
ไม่
ไม่มาแม่เข้าไปนะ
อย่าเข้ามา
อะ
เลยหยุดหยุดตรงนั้นแหละ
ทำไมอะ
น่ากลัวหยุดถอยออกไปอ่ะหลังเก้าหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ถอยไป
เออ
พอแล้ว
เดี๋ยวตกไปอีก ลูกกลับมาหาแม่เถอะนะ
ไม่เอาแม่น่ากลัว
ทำไมล่ะ
อ้าวขนาดพ่อยังไม่อยู่กับแม่เลยอะให้หนูอยู่ได้ไงอะ
แม่มีอาวุธแม่สวยด้วย
โอ้โหสวยตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้
ตรงหัวนมเหรอ
หัวใจ
ไม่เกี่ยวกัน
ไว้พ่อไม่รู้เรื่อง มาหาแม่เถอะ
นี่เจ้ากลับไปเถิดเชื่อข้า
ข้าไม่กลับ
เจ้าต้องกลับ
ไม่กลับ
เตือนกันดีๆไม่ฟังอย่างนี้ก็ต้องใช้อาวุธกันซะแล้วนี่เจ้าเอาข้าวสารเสกให้ข้าหน่อยสิ
ฉันอยากได้แก ได้ไหม แกต้องไปดี ฮะ
โอ้
หมดอะไรของแกเนี่ย อ้าวมันตะลึง
โอ้
โอ้ย
โอ้
ลงค่ะ ทางนี้ อะไรเนี่ยนะ อ้าว โอ้ยเจ็บ
นี่ข้าไม่สามารถปราบนางยักษ์ได้หรอกนะมีแต่เจ้าคนเดียวเท่านั้น ข้าสามารถให้มันแค่กลับไปได้เฉยๆเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมันก็กลับมาอีก จ้าลา นี่พวกเจ้าพาพวกเขาไปพัก ตรงนู้นนะส่วนนางเงือกอะเอาไว้หลังอาสมของข้า
เอ๊ะท่านฤาษีคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าหลังอาสมของข้านะ มีสระน้ำอยู่นางเงือกจะขาดน้ำไม่ได้
จริงหรือคิดโคสับปะเลยหมด
จริงสิ
โอเค
หมดหน้าที่ของข้าละ ข้าต้องขอตัวไปพักบ้างแหละ ไปละ
และนางผีเสื้อสมุทรได้กลัวและได้ว่ายน้ำหนีไป ฝ่ายพระอภัย สินสมุทรและนางเงือกก็ได้อาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดาร พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ